สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กันรอยเคฟล่ารถยนต์ เก้าเก้าสองแปด นะครับ ลูกค้าท่านนี้เดินทางมาจากจากศรีราชาครับผมมาแวะเข้ามาที่โรงงานเรานะครับ ลูกค้าก็อยากได้ไม่เหมือนใครอีกแล้วนะครับ ใครๆเขาก็มีโลโก้แดงลูกค้าบอกไม่เอาโลโก้ ขอเป็นเคฟล่าล้วน Isuzu Mu X โฉมปัจจุบัน อ่า นี่ครับ นี่ดูความเงาครับ นี่ครับ นี่ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ รอกลับบ้านไปเลย ส่งลูกค้าเรียบร้อย ขอบพระคุณมาก ๆ ครับผม เก้าเก้าสองแปด ยินดีบริการครับ